จอห์น บรันแนะลิเวอร์พูลอย่าเซ็นเชเมนโยมกราคมนี้ชี้แนวรุกหงแดงนั้นมีเยอะพอแล้ว ใช้เงินไปเยอะแล้วนะบรันเบรกลิเวอร์พูลอย่าบ้าจี้คว้าเชเมนโยตลาดมกราคมนี้ สล็อตชี้หงฟอร์มน่าพอใจแม้จะมีช่วงแผ่วเกมชนะกับทางของสังสเปอร์ก็ตามที เอกิติเก้ยังส่ายหัวชี้เกมสเปอร์ลิเวอร์พูลปะทะกันเดือดเกินไปหน่อยอย่างกับไปออกรบ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้นักคอนฟังอองตวนเชเมโยถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่เนื้อหอมของพรีเมียร์ลีกในขณะนี้กับผลงานที่ทำไว้ให้กับบอร์นมัธสังกัดปัจจุบันหลายฝ่ายเชื่อว่าสื่อชื่อของตัวรุกชาวกาน่าคนนี้จะเนื้อหอมอย่างมากในตลาดนักเตะเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก ซึ่งก็เงื่อนไขในค่าฉีกสัญญา หกสิบห้า ล้านปอนด์จะมีผลบังคับใช้และก็หลายสโมสรกำลังจับตาอยู่อย่างไรก็ตามจอห์น บาร์นตำนานนักเตะลิเวอร์พูลกลับให้ความเห็นครั้งนี้บอกว่าทีมหงแดงลิเวอร์พูลไม่ควรจะคว้าตัวเชเมนโยมาร่วมทีมไม่ใช่เพราะว่าดีไม่พอแต่เพราะว่านักเตะตัวรุกทีมมีเยอะอยู่แล้วดังนั้นทางด้านของทางฝั่งเดือนมกราคมไม่ใช่เวลาที่จะเซ็นสัญญานักเตะและถ้าคุณดูสิ่งที่เรามีอยู่เราไม่มีปัญหาหรือว่าเรื่องการทำประตูและก็การสร้างโอกาสเรามีโคดี้กักโปเรามีอเล็กซานเดอร์อิซักเรามีฟอร์เดนเวียดเรายังคงมีโมซาลาห์เรามีเบรโอเอ็นคูโมฮานั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราดังนั้นแน่นอนว่าถ้าคุณรู้สึกนะว่าในระยะยาวคุณต้องการเขาแต่ผมไม่คิดว่าเดือนมกราคมนี้จะเป็นเวลาที่จะเซ็นสัญญานักเตะดังนั้นผมไม่รู้นะว่ามุมมองของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเป็นอย่างไรถ้าเขามาเขาก็จะได้ลงเล่นก่อนนักเตะคนอื่นๆเขาที่พวกเขามีไหมดังนั้นแน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ข่าวลือในหนังสือพิมพ์ในครั้งนี้เท่านั้นถ้ามองในมุมมองความสามารถแล้วเขาเป็นผู้เล่นที่ดีมากๆเลยนะแต่มุมมองของลิเวอร์พูลแล้ววิธีแก้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เซ็นสัญญานักเตะหน้าใหม่เราซื้อนักเตะไปแล้วมากกว่า สี่ร้อย ล้านปอนด์ไม่ใช่หรือยังไงแล้วไงแล้วเราจะซื้อนักเตะเพิ่มอีก หกสิบห้า ล้านปอนด์อย่างนั้นเหรอแล้วถ้ามันไม่ได้ผลอีกเราจะซื้อนักเตะอีกคนในราคา หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เดือนมกราคมหรือยังไงไม่ไม่ไม่เรามีทีมที่ดีพออยู่แล้วเขาเป็นผู้เล่นที่ดีสโมสรต้องการตัดสินใจผมคิดว่าเรานั้นมีปัญหาตำแหน่งอื่นๆซะมากกว่าที่เราเองต้องพิจารณาก่อนเซเมนโยแต่ผมเองก็ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ใช่ผู้เล่นที่ดีเลยนะและถ้าเขาเข้ามาลิเวอร์พูลก็จะได้รับการต้อนรับในครั้งนี้เป็นอย่างดี เอาละยังไงเมื่อจอห์นบาร์นตำนานปีกลิเวอร์พูลชี้หงแดงไม่ควรจะทุ่มเงินในการดึงอองตวนเชเมโยจากบอร์นมัธในช่วงเดือนมกราคมเหตุขุมกำลังแนวรุกนั้นล้นทีมอยู่แล้วแถมสโมสรเพิ่งจะใช้เงินก้อนโตในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยโดยจอห์นบาร์นอดีตปีกจอมเลื้อยของฝั่งลิเวอร์พูลได้ออกโปรงเบรกอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมหงแดงลิเวอร์พูลว่าไม่ควรจะใช้เงินในการคว้าตัวอองตวนเชเมโยกองหน้าทีมบอร์นมัธมาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมเนื่องจากว่าสโมสรมีผู้เล่นตำแหน่งนี้ล้นทีมอยู่แล้วและก็แถมจ่ายเงินไปเยอะในช่วงซัมเมอร์ในครั้งนี้ลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นหนึ่งในสโมสรที่ระบุว่ามีแผนในการเสริมทัพเดือนมกราคมนี้อีกหนึ่งรอบแม้พวกเขาจะจ่ายตลาดด้วยเม็ดเงินก้อนโตไปแล้วในช่วงซัมเมอร์ครั้งนี้ก็ตามทีนะโดยเป็นที่คาดหมายกันว่าสล็อตหมายตาไปที่เชเมนโยแถมนักเตะซอเวลที่จะย้ายสังกัดด้วยเนื่องจากว่าเขามีค่าจิตสัญญาอยู่ที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์หรือราว สองพันแปดร้อยหกสิบ ล้านบาทหลังจากที่ตกลงสัญญากับทางของเดอะเชอรี่ลงไปอีก ห้า ปีจนถึงปี สองพันสามสิบ และก็ได้รับการจับตามองจากหลายทีมในพรีเมียร์ลีกทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ สเปอร์ และก็แมนยู อย่างไรก็ตามตามมุมมองของปราณนั้นเขาชี้บอกได้เลยนะว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่ควรจะใช้เงินในช่วงเดือนมกราคมเพื่อที่จะเซ็นสัญญากับสตาร์ในวัย ยี่สิบห้า ปีเนื่องจากว่าสโมสรมีนักเตะตัวรุกเต็มที่แล้วทั้งอดีตอาอดีตสตาร์ทีมชาติอังกฤษที่เชื่อว่าโมซาลาห์จะไม่ยอมย้ายออกจากคณะของฝั่งแอนฟิลด์เช่นกันหลังต้องเคลียร์ใจกับทางของสล็อตอย่างลุล่วงในขณะนี้ โดยทางของฝั่งตลาดเดือนมกราคมไม่ใช่เวลาที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะเราเองนั้นไม่ได้มีปัญหาในการทำประตูหรือว่าสร้างโอกาสเรามีกักโปเรามีอีซักเรามีเวียดยังคงมีโมเรามีเอ็นโกโวฮามันไม่ใช่ปัญหาในครั้งนี้หรอกนะโดยคุณอาจจะมองว่าเป็นอนาคตในระยะยาวก็จริงแต่ว่าผมไม่คิดว่าตลาดมกราคมนั้นจะเป็นเวลาในการที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะเขาเป็นนักเตะชั้นดีเลยแต่สำหรับลิเวอร์พูลแล้วมันไม่ใช่การแก้ปัญหาเราใช้เงินมากถึง สี่ร้อย ล้านปอนด์ไปแล้วอย่างนั้นไม่ใช่หรอคุณจะใช้เงินเพิ่มอีกประมาณ หกสิบห้า ล้านปอนด์อย่างนั้นหรอมันไม่ใช่เรื่องที่คุณเองนั้นจะเซ็นสัญญากับนักเตะอีกรายในตลาดช่วงเดือนมกราคมในครั้งนี้แทนที่นั่นเองนะโดยเรานั้นมีขุมกำลังที่ดีพอแล้วสโมสรเองก็ต้องการตัดสินใจผมคิดว่าปัญหาของเรานั้นอยู่ที่ตำแหน่งอื่นที่เราจำเป็นจะต้องมองก่อนเชเมนโยผมพร้อมต้อนรับพวกเขานะแต่สำหรับผมแล้วเดือนมกราคมนั้นไม่ใช่เวลาของการเซ็นสัญญานักเตะในครั้งนี้สักเท่าไหร่นัก อาร์เน่ สล็อตนายใหญ่ลิเวอร์พูลมองภาพรวมทีมเล่นได้อย่างน่าประทับใจ เกมบุกชนะอาสเปอร์ไป สองต่อหนึ่ง ในพรีเมียร์ลีก แม้ช่วงท้ายจะมีสะดุดพร้อมกับชี้หัวหอกทีมทั้งสองคนนั้นยิงได้คือจุดบวกสำคัญทันที เกมนี้สเปอร์เหลือผู้เล่น สิบ คนตั้งแต่ช่วง สิบสาม นาทีแรก ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะทำได้ สอง ประตู หลังจากนั้นก็ไก่เดือทองก็ตีตื้นขึ้นมา แต่ก็มีคนโดนไล่ออกอีกหนึ่งรายในช่วงทดเวลาของเวลาครึ่งหลังก่อนที่จะเกมนั้นจะจบลงไป โดยหลายคนมองว่าในช่วงท้ายเกมหงส์แดงลิเวอร์พูลเองนั้นเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนัก ทั้งที่ได้เปรียบเรื่องของตัวผู้เล่นในขณะนี้ โดยสล็อตเปิดเผยบอกว่าในกีฬาฟุตบอลเองนั้น คุณมักจะจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ในช่วงท้ายของเกมอยู่เสมอ ซึ่งโอเคแหละนะ ว่านั่นเป็นสิ่งที่ช่วงที่เรานั้นเล่นได้แย่ที่สุดของทั้งเกมเกมนี้ แต่ถ้าผมมั่นใจแล้วก็ผมจะเย็นลงสักหน่อยนะ และก็ลบช่วงเวลานั้นไปจากความทรงจำของผมในครั้งนี้และก็ผมก็คิดเลยนะว่าเรานั้นทำได้ดีหลายอย่างเลยนะ เกมก่อนๆที่เคยมีเกมที่ผมประทับใจกับฟอร์มของเราในครั้งนี้เป็นอย่างมาก แต่สุดท้ายแล้วเราก็กลับไม่ชนะ วันนี้ผมชอบฟอร์มโดยรวมของเราซะมากกว่า และเรานั้นได้สามแต้ม โดยช่วงท้ายเกมตอนที่เรานั้นครองบอลเราเองก็ไม่เก็บบอลเอาไว้กับตัวเลย เราเอาแต่เตะทิ้งอย่างเดียว ขณะที่อีกฝ่ายได้ลงเล่นลูกฟรีคิก ลูกทุ่ม ไปจนถึงลูกเตะมุม มันก็ทำให้ช่วงท้ายท้ายเกมนั้นถือว่า กระหนในครั้งนี้สุ่นวายพอสมควร แต่เราเองนั้นก็คุมเกมได้ดีตลอดทั้งเกม ตอนนี้เรายังคงไม่แพ้ หก นัดติดต่อกัน โดยเป็นการชนะ สี่ จากเกมที่เสมอกัน สอง แต้มในครั้งนี้ โดยแน่นอนว่าเราเองนั้นยังคงไม่ถึงขั้นเล่นได้สมบูรณ์แบบ แต่ก็ต้องอาการกองหน้าของเราทั้งสองคนนั้นก็สามารถทำประตูในเกมเกมนี้ได้ ผมขอย้ำเตือนนะว่านัดนี้มีเรื่องราวดีๆหลายอย่างสำหรับเราเลยทีเดียว เกมเดือดเกินพิกัดเมื่อใบแดงว่อนสนามโอโกเอกิติเก้ยอมรับว่าชัยชนะเหนือสเปอร์นั้นคือสงครามมากกว่าฟุตบอลในครั้งนี้ซะอีกนะ เมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งโอโกเอกิติเก้กองหน้าลิเวอร์พูลยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่าเกมบุกเฉือนชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์สองต่อหนึ่งที่ลอนดอนนั้นไม่ต่างจากสงครามหลังจากที่ต้องเผชิญกับความดุเดือดเกินขอบเขตฟุตบอลจนเจ้าบ้านโดนใบแดงไปถึงสองคนและเกมก็เต็มไปด้วยจังหวะที่ปะทะรุนแรงในครั้งนี้แมตช์ดังกล่าวลิเวอร์พูลได้ประตูจากเอกิติเก้และก็อเล็กซานเดอร์อิซักซึ่งเป็นคนปลดล็อกสกอร์ในที่ ห้าสิบหก ก่อนจะโชคร้ายได้รับอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าจากจังหวะปะทะกับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนจนต้องเปลี่ยนตัวออกในเวลาต่อมาเกมครึ่งแรกแทบไม่มีจังหวะบาดเสียว นอกจากเหตุการณ์สำคัญเมื่อชาบีอรอนอาซีมอนเข้าบอลอันตรายใส่เฟอร์จิลฟานได จนโดนใบแดงโดยตรงส่งผลให้สเปอร์นั้นต้องเล่นด้วยผู้เล่น สิบ คนตั้งแต่ช่วงต้นเกมครึ่งหลังลิเวอร์พูลมาได้ประตูเพิ่มเติมจากลูกโหม่งของเอกิเตเก้ขยับหนีมาเป็น สองต่อศูนย์ ก่อนที่สถานการณ์จะตึงเครียดเมื่อริชาร์ลิซอนยิงไล่มาเป็น สองต่อหนึ่ง นาทีที่ แปดสิบสาม แม้สเปอร์จะพยายามโหมบุกเข้าใส่ทั้งที่ดูน้อยกว่าแต่ว่าสุดท้ายต้องเหลือ เก้า คนเมื่อคริสเตียโนโรเบโลโดนใบเหลืองใบที่สองแล้วก็ได้ออกจากสนามไป โดยมันเป็นเกมที่ใช้ร่างกายหนักมากเลยนะมีการปะทะกันเยอะเกินไปบางจังหวะมันก็แย่นั่นก็ไม่ใช่ฟุตบอลเลยมันเหมือนสงครามแต่เราชนะสงครามในครั้งนี้ชัยชนะนัดนี้ส่งผลให้ลิเวอร์พูลคว้าชัยสามเกมติดต่อกันในทุกรายการและก็ขยับขึ้นไปรั้งอันดับที่ห้าของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกแม้จะต้องแลกด้วยการเสียอีซักจากอาการบาดเจ็บในครั้งนี้เพิ่มเติมก็ตามทีนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ